อึ้งไหมครับ อยู่ดีๆฝนตก ไฟพลังงานแสงอาทิตย์นี่ออกเองเฉยเลยครับ เป็นเรื่องที่แปลกนะครับนี่ ปกติเขาไม่ออกเลยนะ โอ้ สุดยอด สุดยอด ขอบันทึกไว้ครับ คืนวันที่ 28 กันยา 2566 ครับ ฝนตกอย่างแรง แต่ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้สว่างเฉยเลยนะครับ ซึ่งไฟที่บ้านหมู่บ้านดับทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ แปลกนะครับ แปลกมาก ขอบันทึกไว้ครับ ปิด